อ่ะกับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะนะครับ มื้อนี้เด้อพี่น้องนะครับผมมื้อนี้ผมเดินทางมาที่ปรางกู่นะครับ มาที่บ้านของอาจารย์ไพลินนะครับ มาเอาแนวทางกับอาจารย์ไพลินนะครับ ไปฝากไปต้อนพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเด้อพี่น้องนะครับผม ว่าสิได้ตัวใดนั่นนะครับรอชมกันนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับผมกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะนำแน่เด้อพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวจะได้ตัวใดนั่นติดตามชมกันนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับอาจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
าร
สวัสดี
สวัสดีคร
ย์สวัสดีครับสวั
ครับอาจารย์ครับผม
ับสวัสดี
สดีครับทุกคน
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีอาจารย์ไพลินนะครับ
ับ อาจารย์ไพรินทร์คนฝันแม่น
งวดนี้เป็นยังไงความคงความฝัน บอกว่า
ฝัน
ก็ฝันฝันว่ามั่นใจอยู่
ฝันว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตคั่นเวลาสักหนึ่งเด้อ
งวดนี้
ฝันว่า
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ขออนุญาตแป๊บนึงเด้อนะครับผมขอ
พ่อใหญ่ ครับ
อ๋อ
อนุญาตฟังไลฟ์สด
ครับ
อ่ะ
ครับ
นะ
เอฟ ซี นะครับผมฝากเงินมาให้เด้อที่ดูคลิปช่องบอสักพักอรรถตอนนี้นะครับห้า
ครับ
อ่ะ
ร้อยบาท
ครับโอ้
อ๋อ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
หลายๆเด้อให้หลายกว่าเก่าเด้อ
ขอบคุณเอฟซีบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับ
เอฟ ซี ทั้งใดเนา
ครับบ่าว
ครั
ะ
ซักของ
บผมเอฟ ซี
ขอบคุณ
เอฟ ซีของบ่าวซักก็ได้
จากทาง
ตอบไปแล้วก็ได้เด้อนี่
นครปฐมหรือเปล่า ครับผมครับ
นครปฐมเนาะ
ฟังเอาเด้อ
นครปฐม
ครับ
เอฟซีบ่าวซักนั่นฟัง
ครับผม
เอฟ ซี
เอาเด้ออยู่ในนี่ในกระดาษผมห่อไว้แดงๆนี่แหละ
ห่อแดงๆเนี่ย
นี่แหละ
ห่อไว้แล้ว
อ่ะ
เอาไปแล้ว
นะครับ
อ่ะนะครับคุณผู้ชม
เข้าให้ถามเนี่ยว่าเพิ่นอยากไปอยู่หม่องไหน
บ้านเขาสิอยู่บ้านของ
อืม
อยู่นี่แหละแต่ว่าอยู่นำลูกอันหลานสาวเพิ่น
อืม
เราว่าเราอยู่บ้านนี่แหละ เราอยู่มองหันมองที่ศาลยกอยู่นั่นแหละแต่ว่าเขาสิอยู่ข้างๆระวังสั้น แต่บ้านหลังนี้เราอยู่บ่ได้
อืม
แต่ว่า
อืม
มันน้อย
อ๋อ
มันอยู่คนหลายคน
ครับผม
ครับอืม
ครับ บัดนี้พอจากนั้นมาผมก็ ตกสะดุ้งขึ้นมาเอ้ยคือฝันแนวนี้มันแมนบ่น้อ
อืม
มือหลังมือวันพระ
ครับ
ครับ
พาผมไปเลย ฮูบ่พาไปใส่
อืม
อืม
พาผมไป บ้านหลังนั้นหลังเดียวโดดๆเลย
ครับ
ครับ
จะเป็นบ้านทรงไทย
ครับผม
อืม
ทางเขาคล้ายๆคนกรีดย่างไปหาบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นสิมีเพชรสิมีพลอยมีทองเลื่อมมาๆเลยพ่อใหญ่พาไปเลย
อืม ครับผม
เจ้าของเป็นมีไม่ยิ่ง
ครับ
แต่มันมีต้นมะขามต้นบักไงเลยกับต้นมะพร้าวต้นนึงต้นมะพร้าวต้นนั้น มันตายแล้ว
อืม
ครับ
แต่ต้นมะพร้าวต้นนั้นแหละออกเสียง
อืม
เลื่อมมาบๆเลย
อ๋อ
บาดนี้พ่อใหญ่เขาไปให้ผมนั่งในเตียงอยู่ข้างในแล้วเราถามว่าเดี๋ยวเจ้าของสิเข้ามา เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าเจ้าของผู้นี้ ลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้
อ่า
เราบอกว่าไม่ยิ่งผู้นี้
ครับ
เกิด ราศีคือกัน โคจรมาพอกันแล้ว
ครับ
อ๋อ
บัดนี้เราถามผมว่าโตสิจับมือเขาบ่โอ้ผมบ่กล้าจับหรอกโตสิอยู่น้ำเขาบ่บ่อยู่หรอกผมไปบ้าน
อืม
อื
พอข้าวเดียวพ่อใหญ่นี่ไปจูงมือแม่หญิงผู้นั้นมาจับปับมือผมอยู่จังซี่
อืม
อืมเราว่าเราเป็นหมู่กันเด้อมันอย่างนั้นถามว่าเราเป็นหมู่กันเด้อ
ครับ
เราหักกันคือหมู่เด้อ นี่แหละคำผมสิเฮ็ดจังใดผมว่าสิหาหนังสือทำนายฝันกับบ่มี
อืม อืม
แล้วผมสิแปลแบบใดผมว่า
ครับ
พอเมื่อหลัง ก็ฝันคือเก่า
อืม
บัดนี่ มือขึ้นโอ้สุดยอด
ครับผม
อัศจรรย์ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ
ครับ
อืม
โอ้ยมาคือมาอีหลีมันมันคนเห็นเลยนี่
อืม
กับตาเลยเด้นี่
อืม อ๋อ
ซ้ำบ่ได้ฝันเลย
ครับผม
ถามว่ามาเฮ็ดหยังผมมีลูกมีเต้าเล่าเหลนแล้ว
ครับ
อืม
สมาอยู่นำ
อ๋อ
ขออยู่นำ
อืม
เพิ่นอยากมาอยู่นำ
คนอยากมาอยู่นำไม่มีผู้นั้น
ครับผม
อืม
ครับ
แล้วเลขเพิ่นคือเลขเลขเพิ่นกับเลขผมคือกันเลยสามโตนี่
อืม
อืม
แต่หมู่เจ้าคือคงสิบ่ทันได้ที่ว่าจำได้บ่ที่ออกคลิปตอนนั้น
ครับ
ที่ว่าผมว่าได้แปดตัวนึงนั่นแต่ผมถอด
ครับ
อืม
รหัสออกทันได้
ครับผม
อืมอืม
เขาบ่บอกผมพ่อใหญ่นั่นน่ะ
อืม
อืม
นี่แหละคำนี้แหละผมเลยว่าช็อตนี้ช็อตเด็ด
ครับ
คันแตกก็คือแตกเลยเด้
ครับ
ครับผม
เผลอๆผมว่าสิแตกทั้งล่างทั้งบนซ้ำ
อืม
อีหลี
อืม
โอ้เรื่องจริงเลยจนว่าผมนอนบ่หลับเลยเมื่อนั้นนี่ผมยัง
ครับ
ถาพ่อใหญ่อยู่
ครับ
คันพ่อใหญ่เข้ามาเมื่อใดผมสิถามเล่าให้ละเอียดเลยบอกว่า
อ๋อ
ผมเคยบนบนไว้แล้วเด้
ครับ
อืม
ว่าจังไดก็ต้องพ่อใหญ่ต้อง คุยกับพ่อใหญ่ให้ยันให้ได้ สิให้แตกแล้วบ่แตก
อืม ครับ
ครับ
เราว่า บัดนี้เล่าอ่ะ บนที่ว่าผมนั่นแหละ ให้ต่อตรงต่อเพิ่นในเด้อเราว่ากันว่าให้ได้ก็คือให้ได้บ้านนั้น
ครับ อ๋
นั่นแหละ
อ
ผมรอพ่อใหญ่ คันผมบ่มีเงินผมสิไปกู้เงินเขามาผมสิซื้อมาไว้เลย
อืม
อืม
คันพ่อใหญ่ใจฮ้อนอีหลีนั่น ได้แล้วว่าผมก็สิไปหาเงินอยู่เลย
อืม อืม
ไปซื้อเหล็กมาผมก็สิเฮ็ดเลยล่ะ
ครับ
จังซี่
คือว่าอาจารย์ไพลินนี่อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดศาลให้
เฮ็ดศาลให้เพิ่น
อยากให้ศาลให้เพิ่น
เพราะว่าเราบังคับผมขนาดเลย
อืม อืม ตอนนี้คือว่าเพิ่นอยากได้ศาลแรง
ครับผม
เพราะว่าผมไปบน
ศาลนี่สิไปตั้งไว้หม้องใดครับ
อยู่ข้างๆนั่น
สิตั้งหม้องนี้ติดกัน
ครับ ติดบอกข้างๆกันประมาณเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับเพราะว่ามันอยู่คารวะสิอยู่เลาะๆตัวเก่านั่นแต่เขาไปอยู่ตัวนั้นเขาจะอยู่ตัวใหม่
อ๋อ ครับ
คนหลายแล้วว่าลูกเต่าเราเล่นเราหลายเราว่าซั่นคือ
อ๋อ ครับ
เลข บาซักคือคงสิบ่ทันได้ตัวนี้ได้แต่ว่าว่าแต่เลขแปดตัวนั้นเนาะ
ครับ
อ่า
ครับผม
ช่องนี้สีช่องนี้ยังทันได้อยู่ได้แต่ตัวนั้นไป
ครับผม
ครับ
แต่ตอนที่ให้บ่รู้เด้อ
อ่าตัวนี้คือห่อไว้แล้วบ่นี่เลขนี่
ว่าไว้ก่อน ห่อไว้แล้ว
ห่อไว้อย่างคักเลย
แต่ว่าตอนที่ให้ผมบ่รู้เรื่องเด้
ครับ
อืม
อืมจนว่าพี่สาวเบิ่งคลิปมาว่า
อืม
นั่นแหละเพิ่นว่าไปบ้านมื้อนั้น
คือ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเพิ่นเข้ามาแบบ
เขามาเขามาเลยผมบ่รู้โตเลย
แบบแต่เราบ่รู้ตัวเนาะครับเนาะ
ครับผมเลยไปไปบ้านไปหาว่าสิไปหาพระอาจารย์พอดีพระอาจารย์บ่สำบาย
ครับ
เราว่าจะให้เราโปหัวให้เราบ่
ครับผม
ครับ
สำบายแล้วก็อยู่กับพี่สาวไปหาพี่สาวอยู่พุ่นสินสินรงค์พุ่น
อืม ครับผม
มื้อนั้นผมไป
ครับ
พี่สาวว่าเฮ็ดให้ได้
อืม
เฮาต้องเฮ็ดให้ได้เลขที่สรุปแล้วอยู่ในนี้หมดตัดให้อยู่ในนี้หมด
ครับ
ครับแต่ก็ตัวเก่าๆแหละกลับไปกลับมา
อืม
ครับเบิ่งนอ
ครับ
อ้าวบัดนี้ผมสิเปิดให้เบิ่งเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
อืม
กะจักสิถือของไผกับผมก็บ่รู้
ครับ
มันเอามาแนวนี้เนาะมันมาแนวนี้
อ้าว
มันมาแนวนี้
อืม
หก
มันมาแนวนี้
อ๋อ
ศูนย์ห้าแปดแปดหกเก้า
ครับ ครับมันมาแนวนี้
อิหยังนี่คือเลขสามตัวข้างบนในวงกลมแม่นบ่
แล้วก็สี่หกเก้า
ตัวนี้ผมเน้นให้ตัวนี้เลยแต่ตัว
ครับ
อืม
นี้ตอนที่ห้องให้
ครับ
อืม
อืม
เน้นคือศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
กับแปดหกเก้า
หกเก้า
กับแปดหกเก้า
ครับ
อ๋อคือตัวเน้นเลยบ่ตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้เน้นเลย
เน้นเลย
ตัวนี้
เน้นเลย
เลข
ที่ว่าผมถอดรหัสออกมาที่ว่าได้แปดตัวเดียวน่ะ
ครับครับ
เพราะมันเหลือตัวนี้สองตัวมันออกบ่ได้
อืม ครับผม
อ๋อ ครับ
เลยเรามามาบอกเมื่อวันพระ
อืม
เราสรุปให้วันพระแล้วว่าเดี๋ยวกูจะออกถอดให้มึงให้ดูนะ
อืม ครับ
ครับผม
ตัวนั้นมันเป็นคล้ายๆหนังสือภาษาอย่างภาษาคอมภาษาอย่างนั่นนะครับ
อืม
อ๋อ
ตัวนั้น
ตกแบบเป็นขอม
เป็นขอมเป็นอย่างนี้เออแต่ก็เฮ็ดแต่คือเลขแปดอยู่ตัวเดียวแล้วผม
ตัวขอมอ่าครับ อ๋อ
อืม
ถอดบ่เป็น
ถอดบ่เป็น
ครับ
เลยว่าวันพระพอดีเรามาหาผมผมเลย
อืม
อืม
ถามว่าพ่อใหญ่ต้องถอดให้เราให้หมด
อืมอืมอืม
มันสั่นผมบ่รู้เด้
ครับครับ
ผมบ่ได้เรียนมาหมู่แบบจังซี่ผมว่าจังซี่
ครับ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 
อืม
เลยเราว่านี่แบบนี้เด้อนี่อีหกนี่
อืม
เด้อนะ
อ๋อ แล้ว
นี่ผมตัดให้แล้วนี่
บัดทีนี้คือเลขสามตัวฝั่งนี่คืออิหยัง
ตัวนี้ตอนที่ที่เฮาที่ผมห้องให้มือที่เขียน
ครับ อ๋อเลข
อืม
อ๋อเลขที่ปูปูปูมาเข่าตอนนั้น
ที่อยู่กับคลิปมือเจ้า ปูมาเข้าตอนนั้น
ครับผม
ปูมาเข่าที่คลิปแรก
ปูมะเขา
ที่คลิปแรก
เนาะครับผมครับ
กำลังสิห้องไห้ล่ะกำลังสิเขียนแล้วก็ห้องไห้มาเลย
กำลังที่ห้อง นั่นแหละ
อ๋อครับ
ก็คือเลขตัวนี้เนาะ
ครับ
อืม
อืม
แต่แต่ตัวนี้มันมาแบบใดผมก็บ่รู้คือกัน
อืม
อ๋อ
ตอนตอนที่เศร้าให้แล้วผมจำได้ว่าตัวนี้ตัวเดียว
ครับครับครับ
กับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้บ่รู้
หกเก้า
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เลขข้างล่างคือเลขอีหยังอาจารย์ไพลิน
ตัวนี้ผมตัดให้หมดแล้ว
อ๋อ ถอดออกมาให้
อ๋อถอด
ถอดให้
แล้ว
ถอดมาเป็นเลขสองตัว
หมดแล้วถอดรหัสออกมาหมดแล้ว
ครับ ก็คือเลขห้าแปดเนาะ
ตัว ตัวศูนย์ห้านี่
อ๋อ
แลนอยู่บนอยู่ล่างเด้อ
ศูนย์หาแลนอยู่ล่าง
แต่ผมไม่ได้เขียนให้ยันหลาย
ครับครับ
ให้ เอฟ ซี ก็ตัดเอง
ตัดเอาอีก
คันอยากเล่นล่างนี่
เออ
ตัดครึ่งนี้ลงมาเลยนี่
เออ
ตัดสองตัวห้า
ครับผม
เออ
ครับผม
แปด
ครับ
ศูนย์ห้าจบ
อืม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 
อืม
ผมสรุปให้จังซี่
ครับ
ครับผม
แต่คันว่า เอฟ ซี เขาที่สรุปแล้วแต่เขานะ
ครับ
ครับผม
ผมก็บ่รู้คือกันเขาจะตัดแบบใดบ่รู้แต่ผมตัดให้แบบนี้ซ้ำนี้สองหางเท่านั้นแหละ
อืม ครับ
ห้าแปดศูนย์ห้าพอจบล่าง
ครับ
ซ้ำนี้เอง
ส่ำนี้เอง
ครับแต่ตัวนี้ตัวนี้ผมว่า
ส่วน อ่า
จังใดก็แตก
จังไดก็จังไดก็ออก
จังใดก็แตก
แตก
แตก
ตัวคือตัวไหนคือแปดหกเก้านี่บ่ครับ
ครับ
ครับ
แปดหกเก้านี่จะได้กระแตกแน่นอน
จังใดก็แตก
ครับ
อืม
เอาอาจารย์สรุปตัวเลขเนาะ
ครับอ่านเลขสรุปแล้วว่าตัวนี้ตัดเอาด้วย เอฟ ซี
ครับ
ครับผม
สิอยู่แลนอยู่ล่างเลยปื้อเลย
ครับ
นี่
อืม
ห้าศูนย์ห้าห้าแปดนี่สองหางเลย
ครับ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้คือตัดให้เจ้าเรียบร้อยแล้วนี่
อืม
นี่
อืม
นี่นี่
เลขสองตัวเนาะ
นี่สองตัวเองบ่หลายเดี๋ยวนี้
ห้าแปดหกแปด
หกแปด
หกเก้า
หกเก้า
ครับ
แปดเก้า
แปดเก้าก็ซ้ำนี่เองก็บ่หลายเด้
ครับ บ่หลายครับ
บ่หลายแค่ได้ซื้อสองบาทสามบาทก็บ่ได้หลายเด้
อืม
อืม
<laughs>
แต่ผมงวดนี่ผมคือซื้อซื้อซื้อคือสิบ่ซื้อ
ครับ
ถ้าผมซื้อปั๊บมาเลยเลขดังๆให้ผมซื้อ
ครับ
อืม
ผมทาได้เลยวะ
อืม มันถ้าอาจารย์ไพลินซื้อแล้วมันสิบ่ออก
บ่
อ่ะ คือว่าถ่ายคลิปเนาะ
ครับ
ถ่ายคลิปเอาซ้ำนี่ก่อนโค้งสุดท้าย
ก็คือโค้งสุดท้ายนำ เจ้าสิมาจักคลิปก็คือเก่า
โค้งสุดท้ายแล้วบ่มีอีกแล้ว
ครับ บ่อาจารย์ไพลินปล่อยแค่
บ่มี
ครับผม
นี้เนาะ
ปล่อยแค่นี้ครับเพราะว่า
จบแล้วนะครับผม
ครับ
พ่อใหญ่เคยให้ปล่อยแค่นี้
อ๋อครับ
อืม
ครับ
เอาแคปไว้เด้อแคปแคปไว้นะครับ
นี่ครับ กะนี่เบอร์ไลน์เด้ออยู่นี่เด้อ
เบอร์โทรอาจารย์ไพลิน
นี่เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตัวนี้
ครับผม
เบอร์ไลน์เบอร์โทรอ่ะนะครับคุณผู้ชมแคปไว้แล้วก็ซูมไว้เลยเด้อ
ไลน์ตัวนี้โทรนี่ นี่นี่ตัวนี้ไลน์ ตัวนี้หมายเลขบัญชีอยู่นี่น้อยๆนี่ดอก
น้อยๆอ่ะโอเคโอเค
อืมเบิ่งเอาน้อยๆนี่
อืม
ให้ซูมเอา
ดอก
ครับผม
ซูมเอาซูมเอา
ซูมเอาเด้อพี่น้อง
เด้อครับผมเลขอาจารย์ไพลินนะครับผมโค้งสุดท้ายนะ
ถ้าเบิ่งบ่เห็นจะได้ก็ให้โทรมาหาอาจารย์ไพลินก่อน
ครับผม
ครับผมเลขอาจารย์ไพลิน
เพื่อว่า อยากสอบถามว่าอยาก
นะครับผม
ครับ
ร่วม
ครับ
สร้างศาลเนาะ
ครับ
อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมโค้ง
ใครอยากร่วมสร้างศาลอีกศาล
เอา
สุดท้าย
หนึ่ง
นี้เด้อครับเอฟซี
นะครับจบแล้วนะ
นะครับ
ที่ถาม
ครับผม
ก็โทรมาหาอาจารย์
มานะครับว่า
เลขอาจารย์ไพลิน
ไพลินได้เบอร์โทรก็คือ
เบอร์อาจารย์ไพลินเบอร์อะไรเนาะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
นะครับ
สามสามสองเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เก้าสี่
สี่ครับ
สี่
อ่าเนาะ
ครับ
ครับ
อ่ะ
ผม
เอ
คุณผู้ชม
เด้อแนวทางเด็ดๆนะครับผม
่อมีเอฟซีฝากถามนำครับว่าบ้านเลขที่อาจารย์ไพลินบ้านเลขที่หยัง
สิบเจ็ดครับ
วันที่สิบ
บ้านเลขที่
สิบเจ็ด
ครับ
สิบ
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
อ๋อบ่มี
อืม
ไม่มีไม่มีทับครับ
ทับเด้อครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่สิบเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดเด้อนะครับ
บ้านเลขที่สิบเจ็ด เคยมีประวัติออกลูกเลยครับบ้านเลขที่บ้านหลังนี้ครับ
อืมอ่ะนะครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรก็อยู่น้ำนี่ละอ่ะพี่น้องเบิ่งเอานะครับแล้วก็โทรมาเอาเด้อนะครับผมเอาพอได้ที่ฝากถามมานะครับ
เด้อครับเลขอาจารย์ไพลินนะครับผม
ครับ
นี่นะครับมีสำนี
ครับผม
อ่ะ
แหละ
อ่ะขอบคุณอาจารย์ไพลินหลาย
ขอบคุณอาจารย์ไพลิน
คร
ครับผม
เนาะ
ับขอบคุณ
ขอบคุณคร
อ่านะครับ
ครับขอบคุณ
ับขอบคุณ
อย่าลืมกดไล
ครับ
ครับผมขอบคุณครั
ค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม
รวยๆ
บ
Subscribe กดติดตามช่อง
สาธุสาธุสาธุ
YouTube สาวสีขอพาเลาะน้ำเด้อนะครับผมเอ้าเฮงๆปังๆรวยๆนะครับ
เอา นั่นแหละ